สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว นี่มันคือ playchickyDuncky อะไรก็ไม่รู้ ใครอ่านออก อ่ะ อันนี้เป็นเพอะไรก็ไม่รู้ คู่ อันนี้มาหาไม่ชัดเดี๋ยวให้ทุกคนอ่ะ ปิดกล้องตรงนี้ไว้ก่อน ใครไม่กดไลค์คลิปนี้ ขอให้สอบตกไปเลย ไม่ต้องย้ายโรงเรียนเลย แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเก่านั่นแหละ โอเค ก็อันนี้เป็น playchickyDuncky อะไรไม่รู้ข้างในนะคะเป็นไก่ เรามาแกะกันเลย แกะแบบ Kinder Joy เลย แล้วใช้สีอะไรอ่ะ เนี่ย สีแดงมาก็แกะ ดีมาแล้วมาแล้วนี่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 เห็นไหม นี่นี่นี่โอ้ ลูกเป็ด ลูกเป็ดแล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่เป็นช็อกโกแลต ที่จากเซเว่นอีเลฟเว่น29 บาท ตอนนั้นได้ไก่ อันนี้ได้เป็ดน่ารักมากขอกินก่อน แต่หัวขาด อร่อย มันไม่ลวกเคลือบน้ำตาล อร่อยแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะกับ Kinder Joy อันนี้ อร่อยจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย